สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปไล่แมลงนะคะ ไล่แมลงด้วยน้ำหมักที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ จะหมักจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือน้ำหมักนะคะ น้ำหมักที่เราจะนำไปไล่แมลงนะคะ เราหมักขึ้นมาเองนะคะ ด้วยส่วนผสมอะไรบ้างก็จะมีลูกมะกรูดนะคะ แล้วก็ลูกยอนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ตัวนี้เราจะหมักทิ้งไว้เป็นเดือนนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มมีการย่อยสลายแล้วก็เป็นจุนแล้วนะคะ เป็นละเอียดเป็นแบบอ่าไม่เป็นรูปรูปทรงของมะกรูดแล้วก็ลูกยอแล้วนะคะ เห็นไหมคะ การหมักใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งขึ้นไปนะคะ นี่ก็จะหมักนานมากนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำมาใช้งานได้นะคะ เกินเดือนปุ๊บเราก็นำมาใช้งานได้เลยนะคะสำหรับน้ำหมักของเรา เราก็จะนำมาผสมน้ำเปล่านะคะ เพื่อไปฉีดพ่นไล่แมลงนะคะ เพราะว่าในมะกรูดก็มีคุณสมบัติในการที่จะไปกำจัดและไล่แมลงนะคะ ส่วนลูกยอนะคะ มีทั้งกลิ่นแล้วก็คุณสมบัติก็มากมายนะคะ เพื่อนๆลองไปเซิร์ชดูนะคะว่าสองสิ่งนี้คุณสมบัติในการไล่แมลงมากมายแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เรานำมาหมักแล้วนะคะ แล้วก็ผสมน้ำส้มสายชูเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับน้ำหมักของเราให้มากขึ้นนะคะ หลังจากนี้เราก็พร้อมที่จะนำไปไล่แมลงนะคะ เพื่อนๆ วิธีทำยายแมวก็ยังไม่ได้ทำไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้ามีโอกาสยายแมวก็จะหมักหรือว่าทำวิธีทำการทำน้ำหมักตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูในคลิปหน้านะคะค่ะการไล่แมลงของเรานะคะ เราก็จะใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ ต่อน้ำหมักนี้นะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็กะเอาได้นะคะ ค่ะกลิ่นแรงมากนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้แค่สามช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาได้นะคะ เราจะใส่ไปแบบนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะมีกากนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งเม็ดทั้งเปลือกมะกรูดนะคะ เต็มไปหมดนะคะ เราจะต้องกรองก่อนนะคะ เวลาเทใส่กระป๋องฉีดพ่นหรือว่ากระป๋องฟอกกี้นะคะ เดี๋ยวยายแมวก็จะใช้ผ้าขาวบางนะคะ กรองในตัวเลยค่ะ เห็นไหมคะ กากค่ะ กากพวกนี้ก็จะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นกรองก่อนค่ะนี่ค่ะ กากเห็นไหมคะ มันก็จะมีทั้งเม็ดลูกยอเม็ด มะกรูดหรือว่าผิวมะกรูดนะคะ ค่ะ ยังไม่พอนะคะยายแมวก็จะเพิ่มน้ำยาล้างจานเพื่อเป็นสารจับใบนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะเหมือนเดิมต่อน้ำหนึ่งลิตรบีบใส่ไปเลยค่ะกะเอาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะก็จะเป็นการไล่แมลงหรือกำจัดแมลงแบบง่ายๆนะคะแต่ว่าเราต้องมีน้ำหมักไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากไล่แมลงหรือกำจัดแมลงในช่วงนี้นะคะถ้าไม่มีน้ำหมักตัวนี้หรือว่าทำไม่ทันนะคะก็ไปดูคลิปอื่นๆของยายแมวได้นะคะสามารถใช้ตัวอื่นแทนก็ได้นะคะยายแมวก็ทำมาเพื่อให้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกทางนะคะถ้าไม่มีตัวนั้นเราก็มาใช้ตัวนี้หรือว่าเราทำตัวนี้ไว้รอเพื่อเวลามาถึงนะคะหรือเวลาใช้งานได้เราก็ถึงกลับมาใช้งานเขานะคะค่ะพร้อมแล้วนะคะสำหรับน้ำยาไล่แมลงว่าแล้วเราก็ไปไล่แมลงกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นมดไหมคะมดเริ่มขึ้นเถาบวบของเรานะคะเห็นไหมคะมากมายนะคะแล้วก็ใบก็เริ่มโบเริ่มแหว่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำน้ำยานะคะที่ทำมาจากลูกยอนะคะแล้วก็มะกรูดนะคะมาฉีดพ่นเพื่อไล่เขานะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมดกำลังมากินดอกบวบนะคะนี่ค่ะ มดเยอะแบบนี้นะคะก็จะไม่ได้กินผลผลิตเขานะคะไอ้ที่โตแล้วก็รอดไปนะคะไอ้ที่กำลังออกแบบนี้นะคะรับรองไม่ได้กินแน่นะคะวันนี้เราก็จะมาฉีดพ่นด้วยน้ำยาลูกยอแล้วก็มะกรูดนะคะเพื่อขับไล่และป้องกันมดพวกนี้นะคะให้ไกลจากต้นพืชของเรานะคะเพื่อนๆการฉีดพ่นนะคะเราก็จะฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์นะคะเพราะว่าฉีดพ่นครั้งเดียวนะคะไม่สามารถกำจัดหรือว่าไล่มดพวกนี้ได้นะคะหรือแมลงต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหมั่นฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์นะคะให้เขากลัวให้เขาขยาดให้ไกลจากต้นพืชของเราเลยค่ะ ค่ะมะเขือก็กำลังโตนะคะเราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันไว้ก่อนได้นะคะเพื่อนๆมดยังไม่มาลงแมลงยังไม่มาเราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วๆต้นนะคะเพราะว่า แมลงต่างๆนะคะไม่เลือกด้วยนะคะว่าจะกัดกินตรงไหนเพราะฉะนั้นเราป้องกันทั้งต้นเลยดีค่ะ นี่ค่ะหงายท้องหงายไส้ไปเลยค่ะแมลงนะคะเห็นสวยๆอย่างนี้นะคะแต่พิษสงเยอะนะคะแมลงเต่าทองนะคะ พืชผักกินใบเราก็ฉีดพ่นได้นะคะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเย็นนะคะไม่มีความร้อนแรงนะคะเพื่อนๆมีทั้งกลิ่นมีทั้งสารต่างๆนะคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นสูตรเผาไหม้นะคะสามารถฉีดพ่นได้กับทุกพืชทุกผักนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการป้องกันแมลงแบบง่ายๆด้วยน้ำหมักลูกยอแล้วก็ลูกมะกรูดนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะปลูกเขาแล้วนะคะเราก็จะต้องหมั่นดูแลรักษาเขาหน่อยนะคะเขาก็จะได้มีผลผลิตให้เราเก็บกินค่ะ